อ้อยแล้วก็น้องอ้อ ส้มตำ ตอนนี้กินกับน้องอ้อค่ะ น้องอ้อยก็
สีเดียวกับเสื้อเลย
วันพุธไง
มันพูดสีเขียว
วันพุธสีเขียว
เขียว
มาค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวกินต่อ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวกินต่อ ตำข้าวโพด น้องอ้อยตำข้าวโพด
พวกคอหมู
ตำอร่อยคำใหญ่ๆ อันนี้ เอาไปล้างไป อะไรนะเมี่ยงใส่อะไรนะอ้อ
ไอ้น้ำจิ้มถั่วตัด
น้ำจิ้มทำกับข้าวอยู่ มากินด้วยกันค่ะ
ไม่ถูก
เมี่ยงปลาทูแซ่บมาก เป็นเหรอ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวกินต่ออะไรนะเมี่ยงใส่อะไรนะอ้อ
ไอ้น้ำจิ้มถั่วตัด
น้ำจิ้มมาค่ะ
แกะผิดทาง
เอาไปล้างเอาไปล้าง กินได้
กินได้ไม่เป็นไร สีเดียวกับเสื้อเลย
วันพุธไง
มันพูดสีเขียว
วันพุธสีเขียว
เขียวหน่อย
เอาไปล้างไป ถั่วตัดค่ะ หวานเปรี้ยวเค็มสามรสอร่อย คำใหญ่ๆค่ะ
เหนียวซับ
<laughs> คำใหญ่ๆเลยนะคะใส่โหระพามีประโยชน์ เอาไปล้างไป กินเมี่ยงต้องกินคำใหญ่ๆ
ถึงจะอร่อยนะ
แก้ท้องอืด น้องอ้อไม่กิน
ไปบอกเขา
<laughs> เราชอบกินมาก ทำกับข้าวอยู่ มากินด้วยกันค่ะ
ไม่ถูก
เมี่ยงปลาทูอะไรนะเมี่ยงใส่อะไรนะอ้อ
ไอ้น้ำจิ้มถั่วถั่วตัด
น้ำจิ้ม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวกินต่อ ตำข้าวโพด น้องอ้อยตำข้าวโพด
พวกคอหมู
ตำอ้อยแล้วก็น้องอ้อ <laughs> ส้มตำ ตอนนี้กินกับน้องอ้อค่ะ น้องอ้อยก็อะไรนะเมี่ยงใส่อะไรนะอ้อ
ไอ้น้ำจิ้มถั่วถั่วตัด
น้ำจิ้ม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวกินต่อแต่
น้ำเห็นค่อยมีคนกิน
ไม่ อ้อหั่นต้องหั่นบางๆหั่นบางๆ
เล็กไปใช่ไหม เอาตายค่ะ เศษลูก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ปาร์ตี้ เมี่ยงปลาทูค่ะ กับเพื่อนๆกับน้องอูอร่อยคำใหญ่ๆ อันนี้อะไรนะเมี่ยงใส่อะไรนะอ้อ
ไอ้น้ำจิ้มถั่วถั่วตัด
น้ำจิ้มอูอร่อยคำใหญ่ๆ อันนี้ กินเมี่ยงต้องกินคำใหญ่ๆ
จะอร่อยนะ
แซ่บมาก เป็นเหรอ อะไรนะเมี่ยงใส่อะไรนะอ้อ
ไอ้น้ำจิ้มถั่วถั่วตัด
น้ำจิ้ม สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ปาร์ตี้ เมี่ยงปลาทูค่ะ กับเพื่อนๆกับน้องแกท้องอืด น้องอ้อไม่กิน
ไปบอกเขา
<laughs> เราชอบกินมาก
แกะผิดทาง
เอาไปล้างเอาไปล้าง กินได้
กินได้ไม่เป็นไร
ตำข้าวโพด น้องอ้อยตำข้าวโพด
พวกคอหมู
ตำ อร่อย น้ำจิ้มถั่วตัดอร่อย เปรี้ยวเค็มหวานแซ่บมาก เป็นเหรอ แซ่บมาก เป็นเหรอ ข้าวโพดคอหมูย่าง ใช่ไหม
อร่อย
อร่อยมาก นี่ก็ใกล้จะหมดละ ถั่วตัดค่ะ หวานเปรี้ยวเค็มสามรสอร่อย คำใหญ่ๆค่ะ ถั่วตัดค่ะ หวานเปรี้ยวเค็มสามรสอร่อย คำใหญ่ๆค่ะ เต็มปากเต็มคำ อะไรนะเมี่ยงใส่อะไรนะอ้อ
ไอ้น้ำจิ้มถั่วถั่วตัด
น้ำจิ้ม ตำข้าวโพด น้องอ้อยตำข้าวโพด
น้ำข้าวคอหมู
ตำอ้อยแล้วก็น้องอ้อ <laughs> ส้มตำ ตอนนี้กินกับน้องอ้อค่ะ น้องอ้อยก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ปาร์ตี้ เมี่ยงปลาทูค่ะ กับเพื่อนๆกับน้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ปาร์ตี้ เมี่ยงปลาทูค่ะ กับเพื่อนๆกับน้อง คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวกินต่อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ปาร์ตี้ เมี่ยงปลาทูค่ะ กับเพื่อนๆกับน้องอะไรนะเมี่ยงใส่อะไรนะอ้อ
ไอ้น้ำจิ้มถั่วถั่วตัด
น้ำจิ้ม ตำข้าวโพด น้องอ้อยตำข้าวโพด
น้ำข้าวคอหมู
ตำ เต็มปากเต็มคำ อูอร่อยคำใหญ่ๆ อันนี้ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวกินต่อแซ่บมาก กินแล้ว แก้ท้องอืด น้องอ้อไม่กิน
ไปบอกเขา
<laughs> เราชอบกินมาก ตำข้าวโพด น้องอ้อยตำข้าวโพด
น้ำข้าวคอหมู
ตำ กินเมี่ยงต้องกินคำใหญ่ๆ
มันจะอร่อยนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปาร์ตี้ เมี่ยงปลาทูค่ะ กับเพื่อนๆ กับน้อง คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกินต่อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปาร์ตี้ เมี่ยงปลาทูค่ะ กับเพื่อนๆ กับน้อง
น้ำเห็นค่อยมีคนกิน
แต่ ไม่ ต้องหั่น
เล็กไปใช่ไหม
บางๆ หั่นบางๆ
เอาตายค่ะ เศษด้วย
ทำกับข้าวอยู่ มากินด้วยกันค่ะ
ไม่ถูก
เมี่ยงปลาทู กินเมี่ยงต้องกินคำใหญ่ๆ
มันจะอร่อยนะ
ปูอร่อยคำใหญ่ๆ